อักษรสูงนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันเหล่านี้เราก็ต้องดูอีกว่ามันเป็นคำเป็นหรือว่าเป็นคำตาย อ่ะ เราไปดูกันที่คำเป็นก่อนเลยนะจ๊ะ จำง่ายๆนะคะ อักษรสูงเนี่ย ถ้าเป็นคำเป็น มันจะผันได้แค่กี่เสียงเอ่ย จากตารางแล้ว 3 เสียง มีวิธีการจำง่ายๆนะคะ โดยดูจากรูปก่อน รูปที่อักษรสูงคำเป็นมันสามารถจะเขียนได้ ก็มีแค่รูปสามัญ รูปเอก แล้วก็รูปโท อีกรอบ รูปสามัญ รูปเอก และรูปโทเท่านั้นที่อักษรสูงสามารถจะเขียนได้ จะไปใส่ไม้ตรีไม้จัตวาเหมือนอักษรกลางได้ไหมจ๊ะ ไม่ได้เด็ดขาดนะคะ ทีนี้ย้อนกลับมา เรารู้แล้วว่า อ๋อ โอเค อักษรสูงคำเป็น รูปเขียนได้แค่สามัญเอกโท แล้วเสียงล่ะ เสียงมันจะตรงกันกับรูปไหมนะ ถ้าเป็นคำเป็นอักษรสูงนะลูก ไม้เอกก็จะต้องเป็นเสียงเอก ไม้โทก็จะเป็นเสียงโท แต่รูปสามัญดันเป็นเสียงจัตตวาซะงั้น เพราะอะไรคะ เห็นตัวอักษรสีน้ำเงินไหมลูก ตัวอักษรสีน้ำเงินหมายถึงว่ามันเป็นพื้นอะไรคะ พื้นบ้าน ว่าไปนะคะ พื้นอะไร พื้นเสียงนั่นเอง ดีมาก ยังไม่ลืม หรือบางคนลืมไปแล้ว ก็ถั่วงาถั่วงา ใช่ไหม พื้นเสียงไม่มีรูปวรรณยุกต์ แสดงว่าต่อให้มันเสียงจัตวา มันจะใส่ไม้จัตวาไปได้ไหมจ๊ะ ไม่ได้เด็ดขาดค่ะ มันก็จะต้องไม่เอาไม้อะไรใส่ลงไปเลย เพราะมันคือพื้นเสียงนั่นเอง มา เรามาลองผันกัน มันก็จะผันได้ว่า ขา ข่า ค่า ง่ายไหม ง่ายนิดเดียว อีกรอบ ขา ข่า ค่า ต่อไปค่ะ
อักษรสูงคำตาย
เนื่องจากว่ามันตาย มันอายุสั้น เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถที่จะผันได้เยอะเหมือนกับคำเป็น มันจะผันได้แค่เท่าไหร่เอ่ย 1 2 2 เสียงเท่านั้น และการที่มันผันสองเสียงแบบนี้ ดูจากตารางแล้ว น้องจะเห็นตัวอักษรสีน้ำเงินไปปรากฏอยู่ที่เสียงวรรณยุกต์เอก ดังนั้นแม้จะอยู่ในเสียงเอก แต่ว่ามันเป็นพื้นเสียง ไม่เอาไม้เอกไปใส่เด็ดขาด ผันก็ผันได้แค่สองเสียงเอง และเหมือนเดิมอักษรสูง รูปโท ก็เสียงโทด้วย ลองผันกันค่ะ ค่ะ ค่ะ อีกรอบนะคะ ค่ะ ค่ะ และถ้ามีตัวสะกดล่ะ ขาบ คาบ ขาบ คาบ ไปลองดูแบบนิ้วมือกันบ้างค่ะ มาเป็นแบบนิ้วแบบสไปเดอร์แมนได้ไหม <laughs> คล้ายๆสไปเดอร์แมนแต่ยังไม่ใช่เนาะ อ่ะ น้องมาดูกันนะคะ ด้วยความที่อักษรสูงคำเป็นเหมือนเดิมเลยลูก อักษรสูงคำเป็นพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา ดังนั้นเสียงจัตวาอยู่นิ้วก้อย นิ้วก้อยตรงนี้จึงไม่มีรูปวรรณยุกต์อะไรไปใส่ทั้งสิ้น ขออาขาก็ขออาขา หออาหาก็หออาหา ใช่ไหมจ๊ะ แล้วสามัญกับตรีเนี่ยไม่สามารถที่จะเอามาผันในอักษรสูงได้เด็ดขาด และที่สามารถผันได้ก็จะมีแค่เอกโทและจัตวาเท่านั้น มีข้อสำคัญนะจ๊ะที่เด็กๆเนี่ยควรจะจำให้ได้และเข้าใจให้ได้ ถ้าเป็นอักษรสูงจะมีความเหมือนกันอย่างหนึ่งกับอักษรกลางก็คือรูปและเสียงตรงกันไหมคะ รูปและเสียงตรงกันเลย ยกเว้นแค่ว่าถ้ามันเป็นพื้นเสียงอาจจะไม่ตรง รูปเอกก็เสียงเอก รูปโทก็เสียงโท ถ้าเป็นพื้นเสียงต่อให้คุณเสียงจัตวาก็ไม่ต้องเอาไม้อะไรไปใส่ทั้งสิ้นนะจ๊ะ ในตัวอย่างเนี่ยคุณครูให้คำว่าขาใช่ไหมลูก อ่ะ ลองตัวอย่างสักหนึ่งคำแล้วคุณครูจะพาผันอ่านเล่นๆ เช่นคำว่า โผ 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 โพ หรือคำว่า ถาม ถาม ท่ ม หรือคำว่า หิว หิว หิ้ว เห็นไหมคะ อักษรสูงคำเป็นเนี่ย มันก็จะผันได้เพียงแค่ 3 เสียงเท่านั้น ตามที่ครูพาผันเมื่อกี้เลย และจำให้ดี ถ้ารูปอะไรก็ตรงกันกับเสียงนั้นๆเลย รูปเอกเสียงเอก รูปโทเสียงโท แต่ถ้ารูปไม่มีอะไรเลยแบบนี้ รูปสามัญแบบนี้ คือมันเป็นพื้นเสียง ทั้งๆที่มันเป็นเสียงจัตวา นึกออกไหม ต่อไปนะคะ จะเป็นอักษรสูงคำตาย จำง่ายมากเลย ชูแบบ 2 นิ้วแบบนี้ ตอนที่เวลาถ่ายรูปนึกท่าไม่ออกก็ชู 2 นิ้วแบบนี้ มันคือการผันอักษรสูงคำตายนั่นเองนะคะ อักษรสูงคำตายผันได้2เสียง นั่นก็คือเสียงเอกและเสียงโท โดยที่ยังมีกฎเหล็กเหมือนเดิม คือถ้าเกิดว่ารูปของมันเป็นรูปโท วรรณยุกต์ของมันเสียงเนี่ยก็จะเป็นเสียงแบบอะไรเอ่ย เสียงโทตรงกับรูปวรรณยุกต์ที่มันปรากฏเลย ในขณะที่เป็นเสียงเอกเนี่ย มันจะมีรูปอะไรปรากฏอยู่ไหมคะ ไม่มีเลย เพราะว่าพื้นเสียงของมันเป็นพื้นเสียงเอกใช่ไหม เพราะพื้นเสียงมันจะไม่มีรูปวรรณยุกต์อะไรทั้งสิ้นนะจ๊ะ นี่คือข้อสำคัญนะคะของอักษรสูงนั่นเอง ยากไหม ไม่ยากเลย ต่อไปนะจ๊ะ จะเป็นอักษรต่ำแล้ว เย้ เก่งมาก